สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาเล่นแวนไทยนั่นเองแวนวีนั่นเองนะจ๊ะ
ใช่ V
เป็น
ไทย
เกียร์โคนิเคิล
กับ
อะไรอะเทคอะไร
เมกาโคโลนี
เฮ้ยหรูจังเลยฮะ ตัวเริ่มก็หรูแล้ว
แค่ตัวเริ่มครับ
โอเคครับ นี่ดูโอเคต้อง ถอยลูกเต๋าคนละ2ลูกแล้วกัน
<laughs> ถอยมาก่อน
8
8ผม7โอ้ห่างกันแต้มเดียวว่าบอคอหอย
เริ่มก่อน
เริ่มหลังครับผม
โอ้ยจั่วอย่างนี้ร้องไห้
เปลี่ยน3ใบ
ได้เลย
นี่คืออะไรสกูเกต
เกเจ็บมาก แต่ก็ต้องเล่นฮะ เล่นสด
เชิญเลยคุณเริ่มก่อน
เขาเทิร์นจั่วฮะ อะไรกันครับเนี่ย ไรครับจั่วหนึ่งครับ ตีเบรกดราก้อน ตี ไม่มี
ไม่ใช่เจอเกียร์4ครับเขาเปิด5 5 3แต่คุณเจอเกียร์4
จริงหยิบได้ไหม
<laughs> หยิบไม่ได้ครับ
โอเค หมดแล้วจ้า ไลท์ก็ไม่ตรง
จัว
เสียใจ
ผมไปเหมือนกัน <laughs> จัวควิกชิลครับ
ได้ ได้
เปิด5หา3ผมเจอครับ ดาร์คเฟสแกนโดล่าครับผม
ดีจังเลย
ตึงนะ
ใช้ได้
จากนั้นทิ้งมือ1ใบผมขอละทิ้งการป้องกันเลยครับ
โอ้ น่าสนใจ
8,000แวนการ์ด
เฮ้ยโนกาสิ
อย่าเช็คคีโอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยคุณโอ้จอโอ้ พอเทิร์นจั่ว เอ๊ะเดี๋ยวนะไอ้นี่มันใส่ได้กี่ใบเนี่ย
2ใบ
2ใบสินะ
ใช่
โอเค คอลิ เกียร์2ไป 10,000
No guard
ไปเช็คไม่มี
จะไม่เช็ค
ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นจั่ว ไลท์เกียร์2นี่ จากนั้น แค่นี้แหละแวนการ์ดเจอเข้า
เจอเข้าอ่ะได้เจอเข้า
คีโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เจอจัวโอ้ยจะตายแล้วไลท์แวนการ์ดฟอร์ส โอ้ย ผมจะทำอะไรให้คุณดู ทิ้งมือ3ใบ
เฮ้ย
นี่มือผมเท่มาก4ใบไม่ทิ้งเลย ไรโดมันต้องอะไรก่อนนะ ทำเลย ต้องเรียกมาก่อนเนาะ
ต้องเรียกมาก่อน
เรียกมาก่อนเมทาลิก้าบอย ว้าว จากนั้นโซบาซึ เจ็บ
เก็บใต้กองหนึ่งใบ
ปึ๊บ
จั่วหนึ่ง
รอ ตัดให้อยู่จั่ว
บวก5,000ติ๊ก
สบายสบายสบาย จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บ เค อันนี้ก็บอกให้5,000
ใช่
เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆใช่ไหม
ใช่ครับเล่นง่ายๆเฮ้ย
13
ตีอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลย
ตกทิกไม่ตก
ไม่ตกไม่ตกงั้นลุย15 3ได้ว่าไง
15 25ผมให้คุยเคียวกัน2ได้พอ
เฟิร์สเช็คคีพลังออแวนการ์ด
เอ้ย
ตูม
เอ้ย
เอ้ยไม่มีตีแวนการ์ดจ้า23
เอ้ ย ปล่อยครับชี้พลังแวน
จบเทิร์นฟอสซึ ดู เอาละ
ก็เทิร์นจั่ว ไลท์ ดาร์กเฟสแกนโดล่า
ได้ โอเค
โปรเทค โปรเทคอยู่ไหนอยู่นี่โปรเทค
ได้
จากนั้นกด skill ของแวนการ์ดคาร์บาร์1แจกเคโดให้2ใบ
เออ
ไม่สามารถโจมตีได้และ boost ไม่สามารถ boost ได้ครับผมพลังเหลือ0
เออเออโอเค โอเค เหลือไปเคดอ
เคโด
วางแบบเท่มากบอร์ดมันเหลือ
ลองครับ
แต่บูทข้างหลังส่งมาข้างหน้าได้อยู่ใช่ไหม
boost ข้างหลัง boost ไม่ได้ครับ
เออหมายถึงว่าแบบข้างหลังบูทมาให้คนเดียว
อ๋อ boost ส่งข้างหน้าได้
โอเค
ลงครับโซบลัส ทีนี้บวกหมื่น แล้วก็ตัวเองบวกหมื่น
ดีจัง
ลงครับแท็บ ทีนี้บวกอีกหมื่น
ได้เลย
จบ turn จะเข้า soul ไงแดม อันนี้มีเคโดบวก6,000 pattern ครับ
ครับ
17,000 17,000บวก6,000 23,000 33,000 vanguard ครับ
โนกาครับฟู่ ไม่มีทิก
32,000 vanguard ครับ
20,000ครับ
vanguard โจมตีกินใบนี้ search การ์ดเกรด3 1ใบ ขอ search ใบนี้ครับ
ได้
ตัวที่ลงและ unit นี้บวกหมื่นครับ
23
นี่ van 22ครับ 22แล้วก็วันนี้เมื่อลงมา
22
soul blast ครับจับ stand บวกหมื่นบวกหมื่นครับ นี่บวกไป30,000แล้ว แล้วก็นี้บวกหมื่นเป็น32,000กับ42,000 van ตี22,000ครับ
2 แรงจังครับฟู่ สองได้ครับ3-3
Critical trigger ครับ
เอ้ ยโอแวนการ์ดอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ครับคีพลังข้างนี้ครับ
อ๋อโอเค ได้
critical trigger ครับ
ครับ
มือเหลือกี่ใบครับ
เหลืออยู่7ใบครับ
คีแยกแล้วกันครับ
โอเคฮะ
42,000 2คีก่อนครับข้างนี้ 52,000 2คี
อีกข้าง 42,000ขอเยอะจังเลยครับ43,000
โอเคครับ52,000 2คีครับ
รับไปเลย ชี้
จบ turn เข้า soul หงาย dam ครับ
ได้เลยครับผู้
ห้าน turn
ตัว จะตายแล้วโอ้ย เคดอนอยู่ที่ตัวน้อง
ใช่ ถ้าหล่นลงหลุมผมก็สามารถ search เกรดหนึ่งได้
สไตล์อะไรเรียกมาไลท์ next page next page next page โอ้โดนบังคับให้เล่นเกมหนึ่งออกตาย15
มีแค่นี้สินะ
ใช่
2ได้แล้วกันครับ
มันเช็คกี่ได้นะ 2
2 ได้ ไม่มี
ทิ้ง2ใบ 2ใบ ฟอร์ส เทค อี
บาสโดดไหน
โคโนทีเกอร์โดดข้างนี้แหละ
ตัวหนึ่ง โอเค
ตีก่อน
ตี10,000ตีไม่เข้านะครับ
18,000ป่ะ
หมื่นเดียวเคโดลบพลังไปด้วย
โอ้ยโดนลบพลังด้วยว่ะ
ใช่พลังจะกลายเป็นศูนย์
ว้า
ตีใครก็ไม่เข้า
รอก่อน
แหวนเปิดก่อนไหม
แวนเปิดก่อนเคาน์เตอร์บาร์ด้วยมันไง
อ๋อห้ามเซนติเนลเข้าเลยครับ
ห้ามเสร็จ ได้เช็คคีเอ้ย ได้เฮ้ย
เฮ้ย
คีแวนพลัง
โอเค2 damage คีพลังแวนตีไม่เข้าแล้วตีข้างได้
ไปข้างหน่อย
โอเค
10,000เก้าผ่านแล้ว
stand and draw ไม่มี ride
แย่
กด skill แวนการ์ด counter blast หนึ่ง โยนเคเดลให้หลังวะ นี่หลังนุ่น
โดนโยนอีกแล้ว
แล้วก็ ลงมานี่เชือดหลังเลยเชือดโคโนทิเกอร์
โคโนทิเกอร์เดท เอาขึ้นมา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอลงไปนี้ไว้ก่อนปึ๊บ
ได้
แล้วเชือด จะ search เกรดหนึ่ง
เฮ้ยเกีย
หนึ่งใบลงบอร์ดได้
ร์โดนงี้สู้ไหม
ใบนี้ลงบอร์ด
ได้เลยครับ
จากนั้นผมขอเสกอีกหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ก็คือใบนี้ขึ้นมือจาก skill เคโด
เปิด5หาเกียรติ3
ใช่แล้ว Skill ใบนี้ก่อนครับ เมื่อลงแถบชี้นี่บวกหมื่น
ได้
เข้าซองไงดำจากนั้น ตรงนี้เปิด5หาเกรด3ปึ๊บ
ได้
เจอแล้ว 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 Dark Face
โอเค Dark Fate
ใช่ Dark Face
อืม ดี
อย่างนั้นทิ้งมาหนึ่งผมทิ้งคีย์เลย
ได้
แล้วก็ skill นี้ rest เก็บอันนี้กับเข้าใต้กองครับ counter charge หนึ่งใบ
โอเค
แล้วก็เอาออกไปเลย ลง Dark Face
โอเค
battle
เข้ามา
22,000 vanguard ก่อนยังไม่กดเทค
ช็อตนี้เบาต้องการ ให้หมื่น
นี้โจมตีครับ 20,000 กด skill counter blast หนึ่ง เชือดใบที่มีเคโดอยู่ครับ เชือดใบนี้ครับ
ตาย
แล้วก็จะบวก 5,000 แล้วก็ skill ใบนี้บอกว่าถ้าอีกฝ่ายมีการ rest ทั้งหมดจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 5,000 เป็นบวกหมื่นครับ20,000
เป็นบวก11,000
30,000ครับ แล้วก็ skill ของเคโด search เกรดหนึ่งกลับขึ้นมือ ขอ search Perfect Guard กลับขึ้นมือ
อืม โอ้มี perfect guard ด้วย
ได้ Perfect Guard ที่เป็น normal unit
ได้เลย
โจมตีครับ 30,000ตัดนะ
20,000อันนี้สองคีย์ไหม
อันนี้เดี๋ยวลุกมาจะเป็น2คีย์แน่นอน
อืม ให้อย่างงี้เหรอ แกเริ่มยาก
ให้ยังไงครับ
แหวนตีบาสงัดงัด 5 PG โนกาดเลยแล้วกัน เอาวะ ไม่ 20,000
โอเค โอเค แบตการ์ดโจมตีครับ กินมานี้ เรียกเกรด3ที่เก็บไปเมื่อกี้ ปึ๊บ นี่บวกหมื่นอยู่ละ แล้วก็ บวกหมื่น van บวกหมื่นการ์ดที่ลง แล้วก็ skill นี้ soul blast จากวันนี้ลบบวกหมื่น แล้วก็ตัวเองบวกอีกหมื่น van 28,000ครับ
อันนี้เท่าไหร่
ข้างนี้32,000ครับ
อันนี้กดเทคเท่าไหร่
อันนี้ถ้ากดเทคจะเป็น42,000ห้าม sentinel
42,000 50เพราะฉะนั้นปล่อย
ปล่อย vanguard ใช่ไหม
ใช่ครับ ปล่อยครับ
ได้เช็ค heal trigger พลังข้างนี้ทั้งหมดครับ
เฮ้ย ผมจะได้ฮิวบ้าง
ฟื้นฟ
ใชู่ไหม
ดอครับพลังข้างนี้ทั้งหมดครับฟื้นฟูฟื้นฟูอะไรไม่ฟื้นแล้วจั่ว ครับ
ฮิวอยู่ไหนนะ นี่อยู่นี่หมดเลย
ใช่ใช่หมดนี่เลยครับ1 damage
คีฮะ คีเป็นไงโอ้คีพลังแวนคืนเท่ปะ
โอเค ผมขอ32,000โจมตีก่อนครับ
สอง ให้11,000 10,000แบบนี้แล้วกัน
โอเคใบนี้ตีกด skill soul blast การ์ดเกรด3ทิ้งมือ2ใบครับ ทิ้ง PG
52,000วะ
กับบวกเพิ่มขึ้นอีก 10,000
แรงแรงจัด
จะเป็น 50,000 62,000ครับ
62,000 23
2คริ
30,000 52,000เป็น30,000 40,000 50,000 63,000
โอเคครับ ผ่าน turn
เฮ้ยรอดตัว
แล้ว วันนี้เข้า soul ไง dam ครับ แต่ dam หงายด้วย
ไม่มี turn หน้าแล้ว มีแค่ turn นี้ ลงมา ลง ลง ทิ้ง นี่
แข็งแกร่งครับ
เกรดสี่ ตื้อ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 
ติดติด
ตุ้ม25
Perfect Guard ทิ้งยาโดล่าเลยครับ
อันนี้ลงมาลืม
โอเค
มีแกโดล่า perfect guard มือเหลือ
มือละ4ครับ
เฮ้ย ชี้พลัง โอ้
ชี้พลังไหนครับ
ย อันนี้บวก5,000เนี่ยเดี๋ยวลืม ชี้พลังข้างนี้เลย
โอเคครับ
โอเค
โอเคครับ
ทิ้งมือ2ใบ ออกไป ฟอส เนี่ย
โอเค
ไอ้คาร์บัสบวกอีก15,000เพราะว่าเทคของตัว เมกเทจ
ห้าม Sentinel สินะ
ใช่เลย
No guard ครับผม
ไดคีผมก็ชนะแล้วเสีย
เข้ามาเลย
มีหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มี
damage check ไม่มี trigger เหมือนกัน
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นใช่ไหมฮะ ตีครับ 30,000
การ์ดครับ 32,000
เข้าโซจวด
บายหลุมด้วยครับ
มีใบ นี่ให้เลยจวด ไปสกิลโซบัสจวด เป็น10 20 3
35
35แต่ได้ประกับ
Protect guard
อะไรครับ
จัว
เอ้ย
โอ้ย น่าจะปล่อยนะเฮียว
เอ้ย เกิน
ตีไม่เข้า ใช่ ตีไม่เข้า เล่นได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ กด skill ก่อน counter blast แจก เคโด
โดยแล้วอ๋ออะไรงี้ผมใช้เทคทิ้งมือก็ไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ยผมเอา protect เยอะนะ
อ๋อโอเค
ใช่ เทคก็หายครับ ไม่มีเทค
ทิ้งสไตล์ฟรีของผม
เอางั้นผมอย่างนี้เลยลงฮิวไปเลยตีข้างครับ
ตีข้างให้ด้วย
ใช่ครับ เพราะผมจะ search
เดี๋ยวนะ
ผม search แค่เกรด2กับขึ้นมือเอง
ทำอะไรได้อ่ะ
ก็เคโดไง
ไม่รู้ ไม่รู้คอมโบเขาให้ก็ได้
มันไม่มี combo อะไรทั้งสิ้น ผมขอ search เกรด2กับขึ้นมือแล้วกัน
คือเอาชิว5,000มาก่อน
ใช่
จะได้ไม่ได้บอด
แรกชิว 20,000คืออะไรดิ
ใจ
เอาละครับ
ฮาฟู
20,000ครับแวนการ์ด
11,000ฮาฟู
แวนการ์ดจบตีกินฮิล คอลวันนี้
ไม่พอไม่พอยังไง
นี่โซบาร์ลุกบวกหมื่น
โอ้ย
อันนี้บวกหมื่นอันนี้บวก 20,000
ของเทพ
แวน28
โนขาด
ไดเช็คคีแวนพลังข้างนี้
เฮ้ย
ฮิวโอ้ยไดดีเกิน
จบที่อย่างนี้ไปเกิดแล้วโอ้ย
ได้สองได้ตลอดตึง
ดีจังเลยครับนี่อะไร My Turn ป่ะ
ใช่ครับใบ My Turn
My Turn มีใบไหนมั่ง
มีใบนี้แล้วก็ ใบนี้ แล้วก็อีกใบผมไม่ได้ใส่มามันคนละสาย
อ๋อ
ใช่
โอเคครับก็ใครสำหรับ ที่อยากจับเมกาก็ไปหาลายแทงเอาได้ครับ และอย่างที่เห็นว่าตีกับเกียร์ก็ค่อนข้างเดือดมาก
ดูดันครับดูดัน 5เวฟครับ
แต่ว่า ต้นเกมผมโจฮิว2ใบ เลยอยู่ยากๆ แต่ว่าอันนี้ก็โอเคฮะเป็นคลิปที่ดีหนึ่งอัน เคดอนี่มันดีจริง
ใช่ครับคุณตาย
tier หนึ่งแล้วครับเนี่ย
ไม่ถึงแล้วครับ
เดี๋ยว
แต่ว่าพอสู้กับสูสีกับเมตาได้อยู่ผมว่า
เรียกว่าถ้าไม่โดนแหนต้นเกมก็น่าจะโอเคสุดแล้วละมั้ง
ใช่
ใช่ไหม
ก็ขึ้นชื่อว่า Protect ก็แพ้ Excel อยู่ดี
เฮ้ย
<laughs> แต่ว่าก็พอเล่นสูสีได้ครับ ประมาณนั้น
เนี่ย Aqua Force กำลังมาเลยนะครับ
ใช่ครับอาคาฟอสแข็งแกร่งมากครับ
แล้วเดี๋ยวไนโรสนะฮะรอก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอาไนโรสมาถ่ายให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ